แค่ไปส่วนมันก็ล้น
ไปสูนมันก็โลนแท้
เนี่ยมันสิเบิดรุ่นมันเหรอเว้ย
หมอมันแก่เกินมันแล้วเนาะ มันเป็นตั้งแต่ช่วงตัวถ่วงตัวเก็บพุ่นแหละแต่มัน
บ่ตั้งแต่มื้อสงกรานต์นั่นบ่
พอดีเออมือสงกรานต์น่ะ
โอ้ยตอนนั้นหลาย
มื้อสงกรานต์นี่ก็เอาลงอยู่ใน
อันนี้ก็ ก็เปียเพิ่นเก็บไปให้พ่อเพิ่นเพาะอยู่บ้านนั่นนะหน่วยมันน่ะ
พอเป็นต้นพันธุ์มันดีอยู่บัดนั้นจังเสียบยอดเอาเนาะ
เออ
อ๋ออันนี้มันเปรี้ยวอมหวานนี่นี่ เปรี้ยวอมหวาน
เบิ่งตัวเบิ่งมันไปได้เอา
แปลว่าจะพามาทำไอ้นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่วอีหยังเกาะอันบักม่วงปลาบักม่วงน้อย เนี่ยแจ่วค่ะแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกบักม่วงน้อยเอาใส่น้ำปลาใส่บักพริกป่นค่ะ เอาตักใส่ปลาหน่อยลูก อ้าวใส่พริกป่นลงไป ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย ใส่อีกเนาะ อ่ะพอแล้วลูก แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกพวกนี้ปลาแดกโอ้ยปลาแดกอีสานบ้านเฮาพวกนี้ค่ะ บางทีละตอนปลาแดกมันจะแซ่บเนาะ อ่ะใส่ปลาแดกค่ะ เนี่ย อัน
โอ้ยอย่าท้า
แม่บ้านคนสวยแม่บ้านคนสวยไปออกของต่างประเทศ คนงามจะเป็นอย่าง อันใช้น้ำตาลดู
เอาอีกจักหน่อยนะ
ไปอีกนะ ใส่กะปิ แม่บ้านคนสวยนะคะนี่
ในบ้านผู้หาย
ว่าง่ายดอกสูใส่ได้ลูก กะปิน้ำตาล
หอมประเดกผู้อยู่ข้างนอก
ใส่น้ำตาล
อะไรงาม
ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่หอมซอย เสร็จตอนมันเห็นเป็นอย่างลูกตอนมันน่ะตอนปลาแดก มันจังสิแซ่บ มันน่ะปลาแดกโอ้ยตอน ใส่ตอนไปโหลดนี่ <laughs> หอมแดงเข้าไป หั่นหอมแดงเข้าไป ก็เป็นอันเสร็จนะคะใส่น้ำปลาแดกใส่ตอนปลาแดกใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่กะปินะคะเด้อสูตรแจ่วบักม่วง สูตรแจ่วบักม่วงหน่อยปะแป๋วปลาแดกเป็นตอนๆใส่ละตอนปลาแดก เนี่ยตอนปลาแดกเป็นตอนๆเห็นบ่ มาเด้อมากินน้ำกันบาทนี่เด้อกินน้ำกันป้าแป๋วนะคะก็รับซื้อผลไม้ด้วย ก็วันนี้ก็จะต้องเป็นพรุ่งนี้เขามาส่งผลไม้ มาส่งผลไม้พรุ่งนี้ตอนนี้ก็จะมีนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ฝรั่งฝรั่ง โอ๊ย เห็นไหม น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้เขามาส่งตอนเช้า อีกเจ้าหนึ่ง เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปออกตลาดพรุ่งนี้ค่ะ ก็เลยเจ้านี้เขามาส่งน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาส่ง ก็มีชมพู่มีฝรั่ง นะคะป้าแป๋วไม่ได้ไปถ่ายที่สวนนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลย เห็นไหมคะฝรั่ง ป้าแป๋วกินเผื่อนะคะ ใครจะกินฝรั่งกับป้าแป๋วมั่ง โอ้ย อากาศมันร้อนบ้านเราบ้านเราอากาศมันร้อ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 นพี่น้อง ก็มีชมพู่ด้วย เห็นไหมคะชมพู่ นี่เขาเอามาส่งเมื่อเช้า ก็รอตอนเย็น ก็มีตอนเย็นๆเขาก็จะเอามาส่งอีก แล้วก็พรุ่งนี้ก็ ขนออกตลาดนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะเอาไปชิมให้ดู สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามากินมะม่วง สิพามากินบักม่วงหน่อย บักม่วงส้มเด้อ นี่เห็นบ่ แจ่วปลาแดก โอ้ยแมงวันหลาย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะแมงวันหลาย เห็นบ่แจ่วปลาแดกปลาแดกเป็นตอนๆเลย นี่บักม่วง บักม่วงหน่อย บักม่วงหน่อย บักม่วงส้มผลไม้ไอ้ที่บ้านป้าแป๋วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ออก ออกแล้วเพิ่งเป็นดอกกันก็มีชมพู่ นี่ค่ะ มีฝรั่ง ฝรั่งก็มี ไอ้มะปรางที่ไปเก็บเมื่อกี้ นี่ค่ะ เห็นไหมแจ่วปลาแดกแซ่บๆมาเด้อบักม่วงหน่อยมาเด้อ ผู้ใดสิกิน เนี่ย ต้วยต้วย แบบ ฉีกปลาแดกพร้อม กินใต้ต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วง อากาศร้อนร้อน มาต้วย ป๋อมไม่มากิน เร็ว เรียกหลานสะใภ้มากินเป็นเพื่อนป้าแป๋ว ฮ่าถึงปลาแดกพร้อม อากาศร้อนมากเลยค่ะ ฉีกปลาแดกฉีกปลาแดก
ชิมหน่อยนะคะ
ฉีกปลาแดกเลยค่ะ ใช้ตอนปลาแดก ใช้มือจกนะคะ ฉีกกับปลาแดก
ฉีกโชว์
ฉีกโชว์
ชีสก่อน
เอาไหม
ขอแบ่งนิดนึงค่ะ
คิดว่าจะไม่เอา เอาหัวโอ้ยเนี่ยย่ารักมากนะเนี่ยให้ตอนหัวเลยผมที่ละตัวย
โอ้ ดูนะคะปลาแดก
ตอนปลาแดก ไม่เห็นหน้าเลยค่ะ
ปกติทานไม่ค่อยเป็นนะคะปลาร้า
หม่มทั้งตัวเลยค่ะ อร่อย มะม่วงนะคะเราก็ตัดแช่น้ำอย่างนี้ค่ะ ไปแอบสีกข้างผลเนาะ
ไหนคะ นี่นะคะ
ตัว
แซ่บแซ่บ
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย <laughs> ร้านสะใภ้ป้าแป๋วนะเหมือนเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันกับป้าแป๋ว แซ่บอร่อยนะ แจ็ค แจวแซ่บอีหลี แจวสูตรหำแจ็คเลยแจ็คเลยเนี่ยสีกปลาแดกปลอม น้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งมาส่งพอดี นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยขี้แตกแล้วบัดนี้
สองถุงบอก
โอ้ยสุโค่ย
โอ้ย
ถุงนี้
นี่นะคะ
มาครับมาชิมกัน โอ้ย
แบบเนาะ
นัวนัวหัวปลาแดก
อืม
มะม่วงปลาลูกมะม่วงหน่อยนี่
มุงหน่อย
สอง ลมพัดโชยๆใต้ต้นมะม่วง แซ่บวะล่ะ
อร่อย
สีปลาแดกสีปลาแดก
ช่วยหัวหอมแหน่
ตัวหอมหอมเนาะ สีปลาแดก แล้วเราอาไปแบะสื่อเหมือนกันว่าโตมาก
อืม อืมเนี่ยม่วงหน่อยที่ไหน
ม่วงหน่อยสม
โอ้
<laughs> โอ้ยตัว แซ่บอีก ปลาแดกมันโหน่ง
หัวหอมนะคะหัวหอม
เนาะ <laughs>
แซ่บแฮง
ทางโน้นก็ตำส้มตำค่ะ ทางโน้นก็ส้มตำ โอ้ยปลาแดกโหน่งอีหลี
ปลาแดกกำลังแซ่บเลย
เนาะปลาแดกกำลังแสบ
ไม่เค็มมากจ้ะ ไปลุยต่อกัน
ไปดูส้มตำทางโน้น ฝรั่ง แถวบ้านป้าแป๋วนี่ผลไม้เยอะค่ะแต่ช่วงนี้เขากำลังออก ลอง สองถุงละบ่ ฝรั่งนี่ก็จิ้มได้ทำส้มตำได้หมดเลยนะคะเนี่ย ทำส้มตำหมดได้ ชมพู่ อากาศมันร้อน อากาศร้อนมากเลย ไป3ถุงเลย เขามาส่งน้ำแข็ง บ้านป้าแป๋ว ธุรกิจครอบครัวก็ทำน้ำดื่ม พี่สาวทำอยู่ค่ะ โรงงาน อร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะผลไม้ไทย สีกปลาแดกสีกปลาแดก ทางโน้นก็ตำบักฮุงตำมะละกอ เนี่ยด้วย เห็นไหมคะ ด้วยหอม ตอนปลาแดกตอนใหญ่ๆ อร่อย มาเท่าไหร่ มีฮะกี่บาท3ถุง120 บาทนะคะน้ำแข็งบ้านป้าแป๋ว 2 ถุง120กินบ่สมม่วง
ครับโอ้ยอยู่รถครับผมเมื่อสุดทาง
บ่ 2 ถุง120อ่ะ
ครับ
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 หล่นใส่หัวพอดีต้นมะม่วง กินใต้ต้นมะม่วง อากาศมันร้อนป้าแป๋วกินใต้ต้นมะม่วง มะปรางเนี่ยนะคะที่ไปเก็บเมื่อกี้มันเหี่ยวแล้วมันจะหมดรุ่นมาแล้ว เปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวอมหวาน อร่อยอร่อยอร่อย นี่ส้มมะม่วงส้มมะม่วง ส้มมะม่วงสีปลาแดก นี่เนี่ย เดี๋ยวเราส้มตำอีก มะม่วงก็เป็นตะลนใส่หัวแถวบ้านเนี่ย <laughs> อากาศมันร้อนค่ะ อากาศร้อนมากเลย โอ้ยแสบแสบแสบ อีกจักตอนก่อน ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกตอนปลาแดก ครับ แมงวันมันเยอะค่ะช่วงนี้หน้าร้อนแมงวันเยอะ ข้างหลังก็มีแต่แมงวัน อร่อยคุณผู้ อีกชิ้นหนึ่ง ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะเนี่ย ตอนปลาแดก โอ้แซ่บแซ่บ กินเหมือนหรอผู้ยังตำมะฮุ่งเอาไว้ให้ได้เด้อ จ้า ป้าแป๋วก็มากินส้มบักม่วงหน่อยอันแจ่วปลาแดกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันกับอันป้าแป๋วใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายรักทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ